อย่ามาหาพี่อีกได้ไหม พี่ไม่ว่างอยู่กับเธอแล้วอะ ติดแจแบบนี้อึดอัด ไม่ไหวนะก่อแก่ตลอด รำคาญนะเนี่ย
นี่สาวๆที่ไหนเนี่ยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นถั่วเป็นอัลมอนด์นะครับเนี่ย
โอ้โหแม่มาเป็นที่พ่นตามกำแพงเลย
หมอดูมาจากห้องน้ำปั๊ม
เนี่ย ในนั้นกวีเยอะด้วย คุณหมอ
ครับ
คือผมไม่ได้มาถึงผู้หญิงนี่ผมคุยกับเศษอาหารอยู่คุณหมอ
คนอะไรคุยกับเศษอาหารได้
หยอกเล่นคือเศษอาหารชอบมาติดตามฟันคุณหมอแก้ไขยังไงดีครับ
อ๋อ ครับเศษอาหารที่ติดตามฟันเนี่ยเกิดขึ้นได้ตามปกตินะครับทุกคนเป็นหมด
อืม
ถ้าติดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำให้ทำความสะอาดหลังที่จากที่เรากินข้าวแล้วเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นการบ้วนปากหรือการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันแต่ว่าสาเหตุหลักๆบางครั้งเนี่ยเป็นบ่อยมากเราควรพบทันตแพทย์เพื่อแก้ไขตามสาเหตุสาเหตุที่ทำให้เศษอาหารติดบ่อยๆเนี่ยก็เกิดจากฟันห่างฟันเก้
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับหรือว่าฟันผุเป็นรูเราก็ควรจะทำการจัดฟันเพื่อให้ฟันมันเรียงตัวลดโอกาสที่จะเศษอาหารเนี่ยจะติดตามฟัน
จัดฟัน ครับ
นะครับแต่ถ้าฟันเป็นรูนะครับเหล่านี้ก็ควรจะทำการอุดฟันหรือรักษาคลองรากทำครอบทำตามสาเหตุที่มันเป็นไปครับ
แล้ววิธีการแก้ไขล่ะครับถ้าเกิดคนที่เป็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเยอะๆส่วนใหญ่เนี่ยคือปรึกษาทันตแพทย์แล้วก็รักษาตามสาเหตุแต่ผลที่ตามมาหลังจากถ้าเราปล่อยปละละเลยแล้วไม่ทำความสะอาดแล้วไม่ไปหาหมอด้วยเนี่ย
เออ
ก็จะเป็นฟันผุเป็นโรคเหงือกฟันโยกสุดท้ายต้องถอนฟันเลยนะครับ
โอ้ แบบนี้เก็ตเลย
เก็ตเลย ถ้ามีปัญหาก็ควรรีบแก้ไขเลยนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลช่องปากและฟันนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ